ข่าวดีและดีมากสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ รัฐบาลเร่งแก้ปัญหา แก้หนี้ครัวเรือน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทั้งเรื่องหนี้สินของประชาชนรายย่อย ในส่วนของการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสาร จากเพจไทยคู่ฟ้า ซึ่งทางรัฐบาลพร้อมเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน พร้อมหาแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีรายได้เพิ่มเติม ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ติดตามในส่วนของข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเพจไทยคู่ฟ้าออกมาประกาศชัดในเรื่องของรัฐบาลเร่งแก้หนี้ในส่วนของครัวเรือนทุกกลุ่มทุกเป้าหมาย อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน พร้อมหาแนวทางให้กับพี่น้องประชาชนได้มีรายได้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กำหนดให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนนะคะ พร้อมจัดตั้งศูนย์กรรมการในการกำกับการแก้หนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนรายย่อย เพื่อที่จะมีการพิจารณาขับเคลื่อนแนวทางแก้ปัญหาสถานการณ์หนี้ครัวเรือนให้มีประสิทธิภาพ และก็เป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีการจัดโครงการร่วมกับหน่วยงานทางภาครัฐ แล้วก็สถาบันทางการเงินการคลังต่างๆ เพื่อสนับสนุนการสร้างช่องทาง เพื่อให้มีรายได้แก่พี่น้องประชาชน ควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักถึงการรู้แก่ภาคครัวเรือนในการให้ความสำคัญกับการออม การกู้เงิน แล้วก็การลงทุนเป็นต้นค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมในปี 2565 จะมีการเร่งแก้หนี้ครัวเรือน แล้วก็หนี้สินของประชาชนรายย่อย โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนี้นักเรียนหนี้กยศเพื่อการศึกษาค่ะ แล้วก็กลุ่มหนี้จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะ แล้วก็กลุ่มหนี้บัตรเครดิตหนี้สินส่วนบุคคล แล้วก็กลุ่มหนี้สินเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะ กลุ่มหนี้นอกระบบรวมไปถึงกลุ่มหนี้ลูกค้าทั่วไปด้วยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีในปี 2565 ที่ทางรัฐบาลจะมีการเร่งแก้หนี้ครัวเรือนและก็หนี้สินของพี่น้องประชาชนรายย่อยทั่วประเทศนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดหากมีความคืบหน้าอย่างไร จะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ